สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแป้ง Hamer อีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่น Toyota Hilux จี อาร์ Sport ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับตัว HAMER Manual Roller Lid เรามาดูภาพลักษณ์ภายนอกของตัว Roller Lid Manual ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นของ Hamer จุดเด่นเราจะมีโลโก้ Hamer อยู่ตรงกลางตรงนี้ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์จุดเด่นเลย ตัว Roller Lid นี้จะทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ มีความทนทานต่อการเกิดสนิม ทนแดด ทนฝนค่ะ ตัว Roller Lid Manual ตัวนี้นะคะ จะไม่มีการต่อสายไฟกับรถ จะเป็นการติดตั้งแบบระบบไร้สายไฟ และไม่ต้องเจาะขอบกระบะค่ะ ทำให้ขอบกระบะของรถลูกค้ายังเหมือนเดิม เพราะว่าการติดตั้งของตัว Roller Lid รุ่นนี้ใช้ตัวแคมป์ในการยึดกระบะแทนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะมีอะไร และนี่ก็เป็นด้านในของตัว Roller Lid นะคะ ตัว Roller Lid รุ่นนี้จะมีจุดระบายน้ำอยู่ สี่ จุด ซึ่งจะเป็นด้านหน้าอยู่ สอง จุด และด้านหลัง สอง จุด ตัว Roller Lid รุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ข้างในยังมีไฟอยู่ สอง จุด ซึ่งเราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลย ทั้งสองด้านสามารถกดเปิดได้เลยค่ะ ส่วนตัวไฟนั้นนะคะ ไม่ได้เชื่อมกับสายไฟรถ แต่จะเป็นการใช้ถ่านแทนค่ะ หากวันไหนว่าถ่านหมดเราก็แค่เปลี่ยนถ่านเท่านั้นเองค่ะ การเปิด Roller Lid นะคะ เปิด Roller Lid จะมีอยู่ สอง step step แรกเราจะเปิดแบบสุด ซึ่งการเปิดก็คือดึงเข้าหาตัวเอง แล้วโยกไปทางขวา จะมีเสียงแก๊กแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยตัว lid ออกไป ซึ่งเราไม่ต้องออกแรงดัน lid เลยค่ะ จะมีสปริงม้วน lid กลับเข้าไปเองค่ะ แบบนี้ ส่วนการที่เราจะปิดตัว lid นะคะ ดึงเข้าหาตัวเองแบบนี้ แล้วโยกไปทางซ้ายนิดนึง จะมีเสียงแก๊ก แล้วเราก็ปล่อย อันนี้คือการล็อกของตัว lid ค่ะ ส่วน step ที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเปิดครึ่งเดียว การเปิดครึ่งเดียวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงเข้าหาตัวเอง แล้วโยกไปทางขวา มีเสียงดังแก๊กแบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยนิดนึง แล้วเราก็โยกไปทางซ้าย มีเสียงดังแก๊ก ปล่อย มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลางนี้ค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดครึ่งเดียวแล้วค่ะ ส่วนการปิดก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงเข้าหาตัวเอง แล้วโยกไปทางซ้าย มีเสียงดังแก๊ก ก็คือการล็อกค่ะ สำหรับการใช้งาน HAMER Manual Roller Lid รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมคะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแป้ง และแรงน้อยๆ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายเลยค่ะ